จะขึ้นไปบ่อเกลือก็ต้องแหวะเนาะจะพาไปดูวิวว่าตอนนี้วิวเป็นยังไง บริเวณหน้าห้องพักก็จะมีอ่างให้แช่ชมวิวเนาะจากกุชชี่นี่เลย แล้วคือดูวิวด้านหน้า เห็นภูเขาแม่น้ำสายหมอก
น่านเป็นหนึ่งในจังหวัดที่หลายคนหลงรัก ด้วยความที่น่านมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ทั้งธรรมชาติ ทุ่งนา ภูเขา สายหมอก รวมไปถึงวัดต่างๆ ที่บอกเลยว่าน่าเที่ยวมากๆ นอกจากนั้นน่านยังมีที่พักสวยๆ บรรยากาศดีๆ ตามสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ อย่างทริปนี้ผมมาแนะนำที่พักหนึ่งที่สวยและบรรยากาศดีน่าไปพักผ่อน กับที่นี่เลย X3TARA Resort บ้านทรงเอเฟรมติดริมน้ำ อยู่ที่บ้านสวาใต้ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านสะปันเลย ถ้าใครอยากมาพักผ่อนกับบ้านพักสวยๆ มีมุมให้ถ่ายรูป มีความเป็นส่วนตัว ชอบภูเขาและสายน้ำ ต้องห้ามพลาดที่นี่เลย ตามไปดูกันว่าที่ X3TARA Resort จะมีบ้านพักกี่แบบและน่าพักผ่อนแค่ไหน
และตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปอำเภอหนึ่งในอำเภอที่สวยที่สุดในน่านนะครับ ก็คืออำเภอบ่อเกลือเนาะ ก็จะมี ด้านบนก็จะมีบ่อเกลือโบราณให้เราได้ชมกันเนาะโดยทริปนี้เราจะไปนอนกันที่ริมน้ำเนาะเป็นที่พักเปิดใหม่ ชื่อว่า X T Tara เนาะที่นี่เราเคยไปนอนมา มาแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้คือเราจะไปอัปเดตตอนช่วงฤดูฝนว่าที่นี่จะบรรยากาศดีแค่ไหนเนาะ ก็เส้นทางที่เราเดินทางขึ้นไปก็จะเป็นขึ้นทาง ดอยภูคาเนาะก็ขับขึ้นมาเรื่อยๆผ่านถนนลอยฟ้าที่หลายคนจะรู้จักน่านด้วยภาพที่เห็นเป็นถนนยาวๆอยู่บนภูเขาเนาะตอนนี้เรากำลังขับ มาขึ้นมาบนดอยแล้วเรื่อยๆบรรยากาศตลอดทางก็คือมีฝนตก แล้วก็ก่อนหน้านี้คือมีฝนตกแล้วก็มีทะเลหมอกเป็นบางเกาะอยู่ภูเขาบางบางส่วนเนาะก็บรรยากาศดีมากๆช่วงนี้ก็คือที่มาเที่ยวคือจะเป็นช่วงเดือนสิงหาเนาะประมาณต้นเดือนกลางเดือนสิงหา ก็เป็นช่วงฤดูฝนเนาะก็คือใครอยากจะมาเจอหมอก แบบต้นไม้เขียวๆแล้วเจอหมอกแน่ๆก็คือมาช่วงปลายฝนต้นหนาวสำหรับที่พักคืนนี้เนาะก็จะเป็นที่พักที่อยู่ริมแม่น้ำเป็นที่พักเอเฟรมบรรยากาศดีเราไปดูกันว่ารอบนี้เราจะเจอหมอก เยอะแค่ไหนเนาะสำหรับช่วงหน้าฝน อีกหนึ่งจุดพักรถที่ใครขึ้นมาทางดอยภูคาต้องแวะนะครับ ก็คือตรงนี้เลย จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เนาะ ก็ตรงนี้คือเป็นจุดพักรถจุดชมวิวที่ใครมาจะขึ้นไปบ่อเกลือก็ต้องแวะเนาะ เดี๋ยวพาไปดูวิวว่าตอนนี้วิวเป็นอย่างไร วันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะ นี่ โอ้ วิวสวยนะวันนี้ โอ้ เขียวดีจังเลย สวยมาก นี่ด้านข้าง ทางที่เราจะลงไปบ่อเกลือคือมีหมอกแล้ว ฝั่งนู้นก็มีหมอกนะ ฝั่งนู้นหมอกก็ขึ้นนะ ข้างหลังวิว วิวข้างหลังสวยมาก สวัสดีครับ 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 จอดแวะข้างทางเดี๋ยวครับ
เอาไปย่างไปปิ้งได้ค่ะ
เอาใส่หมูกระทะได้ไหมครับ
ไม่ค่ะต้องแกงอย่างเดียวค่ะ แกง
ต้มนี่
นึ่งแล้วก็ผัดก็ได้ค่ะ
อ๋อ เห็ดแดงว่าใหญ่มาก โอ้ ผมเอาเห็ดขอน นี่ใช่ไหม เห็ดขอน
แต่มันเป็นเห็ดนางฟ้าแต่มันออกตามป่าตามขอน
อ๋อ เอา สอง สองห่อครับ อันนี้ผักกูดเหรอครับ
ค่ะ
ใส่หมูกระทะกินได้นะ
ยำค่ะ ใช้หมูกระทะตอนนั้นใช่ไหม โอ้ใช้กับหมูกระทะก็ได้
นะรถไฟป่าผมขอชิมลูกนึงนะครับ โหเปลือกยังหนา นี่เคยกินมะไฟไหม
ไม่เคย นะ
หวาน เอาละ
อ๋อเหมือนไอ้อะไรนะลองกองมังคุดเนื้อคล้ายๆกัน
เคยกินไหม อืม สำหรับผมไม่หวานนะ และผลจากที่เราแวะข้างทางเนาะคือร้านค้าไอ้ตรงนี้คือเลยตรงจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้ามาตรงนี้คือตลาดรวมใจก่อกวงก็คือขับเลยมาจากจุดชมวิวหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าก็จะมาเจอตลาดรวมใจก่อกวงเนาะคือตรงนี้ก็สามารถชมวิวได้แล้วก็แวะซื้อของฝากได้นี่เราได้มาคือผักกูดป่า แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็เห็ดเนาะ จุดชมวิวคือจะเป็นตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่คือจุดชมวิวบ้านก่อกวง นี่ ก็รอบที่เราที่เรามาคือจะมีหมอกตรงภูเขานี่เลยนี่คือวิวสวยตลอดทางเลยนะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาแวะ ซื้อของแวะถ่ายรูปกันได้เนาะ นี่เขาก็จะมีการปลูกผักต่างๆ เนาะ นี่ มาที่นี่เราก็จะเจอนี่เจ้าถิ่นขาสั้นจิ้วจิ้วจิ้ว ตัวยังใหญ่ขาสั้นสั้น และในที่สุดเราก็มาถึงที่พักคืนนี้ของเรานะครับ ที่บ้านสวาบ่อเกลือเนาะก็หลังจากที่เราขับผ่านถนนลอยฟ้าขับผ่านภูเขามาหลายภูเขาเนาะก็มาถึงจนได้นะนี่เลย X C ทาราบ้านสวาอำเภอบ่อเกลือเนาะตรงนี้ก็คือจะติดริมน้ำเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันไป นั่งชิลดื่ม welcome drink เนาะ welcome drink ของที่นี่คือจะเป็นน้ำผลไม้คือเป็นน้ำฝรั่งนี่เลยอืม เป็นน้ำฝรั่ง นี่เลย มา อ๋อบ้านที่เราพักก็คือจะชื่อว่าบ้านมะยมเนาะเป็นวิลล่าส่วนตัวเลย แบบนี้ก็คือเป็นทรง A-frame เนาะหันหน้าเข้าสู่แม่น้ำเลยไปเดี๋ยวลองไปดูกันว่า ด้านในบ้านพักจะเป็นยังไงเนาะมาเริ่มที่ด้านหน้าเนาะด้านหน้าของที่นี่คือจะอยู่ ห่างจากแม่น้ำเหมือนกันแล้วก็จะมีโซนให้นั่งเล่นเนาะถ่ายรูปอันนี้คือจะเป็นโซนที่เราจะนั่งกินหมูกระทะกันเนาะเป็นรังนกยักษ์เนาะนี่แล้วด้านหน้าคือเป็นแม่น้ำซึ่งตอนนี้ฝนกำลังตกเลย นี่ ด้านหลังเราก็คือแม่น้ำเนาะอันนี้คือ ตรงนี้คือด้านหน้าของ ห้องพักเนาะก็คือเดี๋ยวไปดูกันเป็นทรง A-frame นะต้องรีบเข้าละฝนตกแล้วก็ตรงบริเวณหน้าห้องพักก็จะมีอ่างให้แช่ชมวิวเนาะจากกุชชี่นี่เลย วิวก็ประมาณนี้ ตอนเช้ามาก็จะเจอหมอกด้านบนนั่นแหละ เข้ามาแล้ว โอ้ นี่เลย ด้านในห้องพักก็คือน่ารักมากเริ่มจากเตียงนอนเนาะเตียงนอนที่นี่คือแบบดูคือนุ่มมากแล้วก็แบบดีไซน์คือดีไซน์ชอบดีไซน์เตียงนอนที่นี่มากคือด้านหลังเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็มีแบบเคาน์เตอร์เล็กๆให้เรานั่งได้เนาะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีทีวีให้เราด้วยนะ เนี่ยเราไปดูโต๊ะทำงานก่อน นี่มีโคมไฟโคมไฟก็น่ารักมีโต๊ะทำงานเนาะแล้วก็มีนี่ ใครที่พักที่นี่คือจะมีนี่มาม่าให้ด้วยมีเซต กาแฟ ดริปหรือจะไม่ดริปก็มีเนาะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินมีตู้เย็นตู้เย็นก็จะมี อ่าขนมเครื่องดื่มต่างๆให้เนาะ ก็ถือว่าครบอ่ะไม่ต้องออกไปไหนเลยแล้วก็มาในโซนของชั้นกับตู้เสื้อผ้าเนาะนี่เลยก็เป็นมีชุดให้เราเนาะมีความไอ้นี่เหมือนกันนะมีความญี่ปุ่นนะสวยดีน่ารักมากแล้วก็มีที่นั่งโซนด้านหน้านี่เลย ก็สำหรับไว้
นั่ง เล่นได้ ก็ถ้าเกิดนั่งดูทีวีได้นะนั่งชิลตรงนี้ได้หรือนั่งชมวิวข้างนอกก็ได้นะชมแหมนั่งชมวิวด้านนอกอย่างนี้ก็ได้ อืม ถือว่าเป็นห้องพักที่คุ้มค่านะผมว่านะดีไซน์สวยแล้วก็น่าพักผ่อนมากๆมามาดูในโซนห้องน้ำกันบ้างห้องน้ำของที่นี่คือสวยน่ารักมากคือแต่ละเอเฟรมแต่ละหลังคือลายในห้องน้ำจะไม่เหมือนกันเนาะก็มาที่หลังนี้เลยมะยม ก็จะมีนี่เลยโซน ชักโครกอ่าแล้วก็อ่างน้ำเนาะตรงนี้ก็คือจะมีกระจกกั้นเพื่อไม่ให้มันแฉะเลยเนาะแล้วก็มีอ่าหลังหลังคาที่แบบใสมองเห็นวิวด้านบนเนาะ นี่ สวยมากตรงนี้คือทำให้เราประหยัดไฟไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เนาะแล้วก็มาโซนนี่เลยอ่างอาบน้ำเอ้ยอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าคือแบบน่ารักแล้วก็มีนี่ นี่เราก็ส่องน่ารักมาก ก็เป็นห้องน้ำที่แบบค่อนข้างกว้างเลยดูจากนี้คือแบบนี่ขนาดผมตัวใหญ่คือแบบเข้ามานี่คือแบบก็ยังกว้างอยู่นะกว้างมากอืม ชอบนะครับมากี่ครั้งก็คือชอบเพราะว่าบรรยากาศดีเป็นส่วนตัวแล้วก็ห้องพักดีไซน์ น่ารักสวยฟังก์ชันการใช้งานนี่คือครบมาก แล้วเราก็มาถึงมื้อเย็นกันอีกแล้วครับ มื้อเย็นของที่นี่คือจะเป็นเซตหมูกระทะเนาะนี่กินอยู่ตรงรังนกเราที่นั่งรังนกแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำด้านหลังนี่เลย นี่ ก็ถ้ามาช่วงหน้าช่วงช่วงช่วงหน้าหนาวคือน้ำจะใสน่าเล่นมากเลยแต่คือหน้าฝนก็คือจะขุ่นหน่อยก็ มามาดูเมนูอาหารเราดีกว่า ก็จะเป็นเซตหมูแบบนี้เลยแล้วก็เป็นผักเนาะ ก็นั่งกินชิลๆรับลมเย็นๆแล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลเนาะก็เดี๋ยวเรา มากินข้าวกันเนาะไป สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตื่นเช้ามากับสายหมอกเนาะเมื่อกี้นี่คือเดินออกมาดู หมอกแล้วเดินเข้าไปหยิบกล้อง โกโปร มาก็ เรียบร้อยหายไปแล้ว ก็คือที่นี่คือ วันนี้นะหมอก มา ตอนเช้าถึงประมาณเจ็ดโมงเนาะก็คือ จะมีหมอกขึ้นมา ตรงบริเวณภูเขานี่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง นี่เลยก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศให้ดูเนาะนี่ก็ยังมีละอองหมอกอยู่นะเล็กๆอยู่ตรงนู้นนี่เห็นไหมบรรยากาศดีมาก นี่ให้ดูหมอกนู่นนู่นมีหมอกอยู่ตรงยอดเขาคือจริงๆก้อนนั้นคือเป็นหมอกทั้งก้อนเลยนะ แต่วันนี้คือ โชคดีวันนี้คือโชคดีคือแดดแดดแรง แดดแรงมากๆไวเนาะ ที่นี่คือพนักงานก็คือจะมาเสิร์ฟอาหารเช้าตรงรังนกที่เมื่อวานนี้เรากินหมูกระทะกันเนาะเดี๋ยวมาดูอาหารเช้าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะอาหารเช้าของเราเริ่มจากนี่เลยข้าวต้ม น่ากินมาก อันนี้คือเป็นไข่ตุ๋น ก็มี ชีสเบรกฟาสต์เนาะจะเป็น ส่วนไส้กรอกอะแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย ก็ถือว่าอาหารเช้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยยิ่งถ้าเราตื่นเช้าหรือแจ้งให้เขามามาเสิร์ฟตอนเช้าคือ เราก็สามารถแบบมานั่งชมวิวได้เนาะก็คือแจ้งได้มีหลายเวลาสำหรับใครที่ทานอาหารเช้าคือสามารถแจ้งได้เลยว่าจะทานตอนไหน หลังจากนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องรูปแบบต่างๆเนาะก็ที่นี่จริงๆแล้วมีห้อง หลายแบบมากๆเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบมาเป็นคู่มาเดี่ยวมาเป็นแบบครอบครัวหรือมาแบบเพื่อนอย่างเงี้ยก็มีให้เลือกหลากหลายแล้วก็ทุกห้องก็คือจะหันหน้าเข้าอ่า แม่น้ำเนาะแล้วก็ภูเขาคือตื่นเช้ามาก็ จะเห็นแม่น้ำและสายหมอกแน่ๆแล้วบอกเลยว่าแต่ละห้องคือแบบน่ารักสวยไม่แพ้กัน หลังจากนี้คือเดี๋ยวจะพาชมห้องพักต่างๆเนาะก็คือที่นี่มีทั้งหมดเจ็ดแบบเนาะก็จะเป็นบ้านที่เป็นอ่า A-frame ที่เรานอนก็จะมีสามหลังแล้วก็จะมี A-frame คู่ A-frame สองอันติดกันนะครับหนึ่งหลังแล้วก็จะเป็นสองชั้น A-frame สองชั้นอีกหนึ่งหลังแล้วก็จะเป็นอ่าที่พักอ่าเป็นรูปกล่องบ้านอ่าวิลล่าเป็นรูปกล่องเนาะมีความเป็นโมเดิร์นญี่ปุ่นอีกหนึ่งหลังแล้วก็จะเป็นบ้านสองชั้น อ่าเป็นชั้นลอยเนาะอีกหนึ่งหลังก็คือแต่ละหลังคือจะวิวไม่เหมือนกันก็ อ่าไปที่ วิลล่าที่เราจะไป ก่อนก็คือจะเป็นวิลล่า ชุมแสงเนาะอันนี้คือจะมีความเป็น อ่ากล่องลักษณะเป็นโมเดิร์นเนาะเป็นกล่องยาวๆถ้าดูจากภายนอกคือด้านในมีการตกแต่งมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆก็คือทุกห้องของวิลล่านี่คือจะมองเห็นวิวน้ำเนาะริมแม่น้ำเลยมาแล้วนี่เลยวิลล่าชุมแสงเนาะ ก็จะวิวอย่างนี้เลย เป็นวิวแม่น้ำและภูเขาเนาะ เรามาเริ่มกันที่แรกเลย คือห้องน้ำโซนนี้คือไฮไลท์ของที่นี่คือจะเป็นอ่างเนาะ อ่างตรงนี้ก็คือจะแช่แล้วก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำเลย นี่ ลักษณะห้องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แช่แล้วมองเห็นวิวด้านหลัง เราเลย แล้วก็ตรงนี้คือจะมี เป็นลักษณะห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำแล้วก็ อ่างล้างหน้าเนาะ ห้องน้ำห้องส้วม แล้วก็ตรงนี้คือสามารถใครไม่อยาก อ่า อยากเป็นส่วนอยากให้เป็นส่วนตัวสามารถดึงลงได้ นี่ ดึงลงเป็นม่านปิดได้เนาะ ก็เรามาดูห้องนี่ก่อนเลย ห้องนอนใหญ่ นี่ โอ้ คือเข้ามาแล้วมีความเป็นแบบญี่ปุ่น เย็นๆ อ่า เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็แบบกลิ่น มีโต๊ะให้นั่งนะ ชมวิวเนาะ เปิดม่าน คือด้านหน้าจะมีม่านก็ ถ้าไม่เปิดม่านตอนเช้าก็นอนดูวิวหมอกได้เลย ดูแม่น้ำแล้วหมอกได้เลย คือใกล้แม่น้ำมาก นี่ สำหรับใครที่มาหลายคนหรือมาแบบเป็นครอบครัวเนาะสี่ห้าคนเนี้ยสามสี่คนเนี่ยคือมานอนวิลล่านี้คือแบบจะดีงามมากๆ ฟินมากๆ อีกห้องนึงเนาะเป็นห้องเล็ก ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องสำหรับนอนเดี่ยวหรือนอนคู่ก็ได้นะแต่อาจจะมีเตียงเสริมนะ นี่ โอ้ ห้องก็จะเป็น แต่ห้องนี้ห้องนี้คือจะไม่มีแอร์เนาะ จะเป็นห้องพัดลม ก็คือจริงๆแล้วกลางคืนที่นี่คือหนาวมากนะ ก็จริงมาช่วงหน้าหนาวนี่คือแบบโอ้โหบรรยากาศฟินมาก ก็เป็นห้องที่เห็นวิวเหมือนกันนะ สองห้องนอนหนึ่งห้อง รับแขก เดี๋ยวเราไปดูห้องรับแขกกันปึ๊บเข้ามาแล้ว นี่เลย นี่ก็คือจะเป็นโซน นั่งทานข้าวนั่งชิลเนาะ drip กาแฟ นี่มาที่นี่ก็คือจะมีชุดกาแฟ drip ให้นะชุดนี่ แล้วก็จะมีแบบเครื่องต่างๆแบบเจลลี่แล้วก็โค้กให้ แล้วก็คือโซนโซนโซนที่เป็นห้องรับแขกคือจะสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็วิวภูเขาได้เลยแบบนี้เลยแล้วก็จะมีให้นั่งดูทีวีเนาะนั่งดูทีวีโซฟาสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งสองด้านเลย ก็ซ้ายมือคือนี่คือเป็นน่าจะเป็น ต้นอ่าสาเหตุที่ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าชุมแสงเนาะคืออันนี้คือเป็นต้นชุมแสงเนาะ และวิลล่าอีกหนึ่งหลังของ X T Tara นะครับ ที่อยากให้มานอนกันเนาะก็คือนี่เลย วิลล่าสุภโชคก็คือเป็นวิลล่าแรก และอยู่ บนสุดของ
X Tara เนาะ ก็อันนี้คือจะเป็นชั้นเป็นวิลล่าที่อยู่ด้านบนเนาะก็สามารถมองเห็นวิว ภูเขาวิวน้ำ แม่น้ำได้อย่างแบบสวยงามแตกต่างจากที่อื่นเนาะนี่เลยให้ดูด้านหน้าก่อนเลยก็คือนี่จะมีเก้าอี้สำหรับนั่งชมวิวเนาะ อ่าแล้วก็จะมีอ่าง แล้วก็จะมีอ่างจากุซซี่เนาะสำหรับแช่ ดูวิวนะเช้าๆคือจะมีหมอกตรงนี้คือจะมีน้ำไหล ผ่านเนาะอืม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในวิลล่า สุภโชคเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่เข้ามาแล้ว โอ้อันนี้คือเข้ามาเราก็เจอกับเตียงนอนตั้งอยู่กลางวิลล่าเลยเนาะคือห้องนี้คือแบบแต่งได้สวยมากๆมีความเป็นมูจิมูจิ แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นเนาะ อืม มีทั้งที่นั่งแล้วก็เตียงตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นกระจกมีอ่างล้างหน้าสอง สองสองอันเลยแล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นห้องอาบน้ำ อืม ก็คือที่ห้องอ่าวิลล่านี้คือจะแบ่งห้องอาบน้ำกับห้อง อ่าห้องน้ำต่างอ่าแยกกันเนาะตรงโซนนี้คือที่เราเข้ามาเมื่อกี้คือจะมีทีวีตู้เย็นแล้วก็จะเป็นห้องอ่าอ่าห้องห้องส้วมเนาะ ห้องน้ำนี่ วิลล่าเนี้ย สุภโชคเนี่ยเหมาะผมว่าเหมาะ กับคู่รักเนาะหรือแบบมาฮันนีมูนอะไรเงี้ยคือมานอนชมวิวมานอนห้องพักสวยๆถ่ายรูปเนาะแล้วคือดูวิวด้านหน้า นี่วิวด้านหน้าก็คือ เห็นภูเขาแม่น้ำสายหมอกแน่ๆ แล้วก็ตรงบริเวณอ่างจากุซซี่ก็คือแบบนี่เลย นอนแช่อ่าง ชมวิวถ่ายรูปคือตรงนี้มุมสวยมากๆเนาะ อืมใครที่จะมาพัก X T Tara ก็คือสถานที่เที่ยวใกล้ๆก็จะมีอ่า บ่อเกลือเนาะแล้วก็ห่างจากสปันไม่ไม่ไม่กี่นาทีเนาะก็คือสามารถเข้าไปในหมู่บ้านสปันได้แล้วก็จะมีคาเฟ่ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใกล้กับ ไม่ไกลจากอ่านาขั้นบันไดด้วยก็มีที่เที่ยวหลายจุดอยู่เหมือนกัน ก็ใครมาเที่ยวบ่อเกลือหาที่พัก ที่เป็นส่วนตัวบรรยากาศดีๆเนาะก็แนะนำที่ X T Tara เลยและสำหรับใครที่สนใจห้องพักแบบไหนเนาะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แปะรีวิวไว้ให้ดูเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้
บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่ามาพักผ่อนมากๆ เพราะด้วยดีไซน์ของบ้านพัก การบริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมไปถึงวิวสวยๆและบรรยากาศ ยิ่งทำให้น่าพักผ่อนมากๆ ใครที่มีแผนมาเที่ยวน่าน และกำลังหาที่พักอยู่ แนะนำให้มานอนพักผ่อนที่ X T TARA Resort สักคืน รับรองว่าได้ทั้งพักผ่อนและรูปสวยๆกลับบ้านอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ แล้วฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ